GoPro Hero สิบสอง ค่ะ ถ้าไม่มีเลข สิบสอง เนี่ย ก็ดูเหมือนแทบจะไม่ต่างจาก GoPro สิบเอ็ด เลยนะคะ
I hear you breathe that heavy breath. I know it's all of you that I get. One bedroom flat, I lock the door and put that photo of her on the floor. Been here for hours, it's getting
แน่นอนว่าวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวของใหม่ที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ อย่าง GoPro Hero สิบสอง ค่ะ พี่แจน พี่ซี แล้วก็น้องกิฟต์รวมถึงทีมงานของเรานะคะ ก็เอาไปลองใช้กันแล้ว พวกฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่มันจะมีพวกการใช้งานอะไรหลาย ๆ อย่างนี่แหละ ที่มันทำให้สะดวกมากขึ้นสำหรับสาย adventure ออกไปทำกิจกรรม หรือว่าใช้ GoPro อยู่แล้วเนี่ยน่าจะชอบมาก ๆ แน่เลยค่ะ เริ่มที่ body ก่อนเลยค่ะ ตัว สิบสอง เนี่ยค่ะจะไม่ค่อยแตกต่างจากตัว สิบเอ็ด เยอะนะคะ ดังนั้นพวกอุปกรณ์เสริมหรือว่า mod ต่างๆ ค่ะ ยังสามารถใช้คู่กันได้เลย แต่มันจะมีสิ่งที่ต่างกันบ้างนิดหน่อยค่ะ ที่รุ่น สิบสอง เขาพัฒนาขึ้นมา คือรูด้านล่างนี้ค่ะ ถูกใจสาย production สาย creator สายแบบ vlogger สุดๆ นี่ขอโชว์อุปกรณ์เลยแล้วกันค่ะ เพราะมันมีรูด้านล่างแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน มันทำให้เราสามารถพกพาเจ้า GoPro นี้ไปได้สะดวกมากยิ่งขึ้น นึกภาพง่ายๆว่าในรุ่นก่อนๆค่ะ จะมีแค่ขาสองขาแบบนี้ ที่เราเนี่ยต้องมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆของมันค่ะ แต่พอมันมีรูตรงกลางค่ะ เราสามารถนำเจ้าตัวนี้ค่ะ แล้วก็หมุนไปได้เลยกิฟขออนุญาตหมุนให้ดูนะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนี่ค่ะ เท่านี้เราก็พกพาไปไหนได้สะดวกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเจ้าตัวอุปกรณ์ของมันจะหลุดหายหรือเปล่า จะหลวมหรือเปล่า จะอะไรนู่นนี่นั่น ความกังวลหายไปหมดเลยกับเจ้ารุ่นนี้ค่ะ และสำหรับใครเนี่ยที่มีขาตั้งกล้องอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้คู่กันไปได้เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะตัว interface ของพวกการตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็จะต่างกันนิดหน่อยค่ะ ตัว สิบสอง เนี่ยเขาจะเพิ่มเป็นหน้า info เข้ามาให้ค่ะ ดูข้อมูลได้เลยว่า เอส ดี card ของเราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่แล้วเฮ้ยข้อนี้สำคัญมากนะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบเอาไปใช้เดินทางถ่ายวิดีโอถ่าย vlog อะไรแบบเนี้ยจะทำให้เรารู้ได้เลยว่าเราต้องเปลี่ยน เอส ดี card ตอนไหน เราต้องกะว่าเอ้ยเราจะถ่ายฟุตยังไงนู่นนี่นั่นคิดว่าอันนี้คือตอบโจทย์สุดๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขาเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกว่ามันสะดวกขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็คือเราสามารถเชื่อมบลูทูธกับหูฟังของเราได้ค่ะกิฟเตรียมมาให้ด้วยค่ะ เวลาเราถ่ายเสร็จปุ๊บอยากเช็คเสียงว่าเฮ้ยเสียงมันเข้าดีหรือเปล่าเสียงยังไงเนี่ยเราต้องเอาหูไปแนบใกล้ๆเครื่อง GoPro ของเราว่าโอเคเสียงเข้าหรือเปล่านะนู่นนี่นั่น แต่พอรุ่น สิบสอง เข้ามาเนี่ยค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้กับหูฟังแบบไร้สายของเราได้เลยค่ะ แล้วก็เราจะได้ฟังเสียงของเรามากขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเจ้าหูฟังตัวนี้ไม่ใช่แค่ฟังเสียงเท่านั้นนะคะ ยังสามารถเป็นไมค์ไปด้วยได้เลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าคิดว่าก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆค่ะ และตอนนี้ค่ะฟีเจอร์นี้ก็ support หูฟัง wireless ค่ะ อยู่แค่บางรุ่นนะคะคือ Apple AirPods ค่ะ AirPods Pro ค่ะ Beats by Dre Studio Buds Bose Quiet Comfort Cardo Packtalk Black ค่ะ Jabra Elite Pixel Buds ละค่ะ แล้วก็ Pixel Buds Pro Samsung Galaxy Buds และ Sony Link Buds นั่นเองค่ะ เดี๋ยวก็น่าจะเพิ่มเข้ามาอีกหลายรุ่นเลยนะคะ ที่สามารถใช้งานได้เรื่อยๆค่ะ แต่จริงๆคิดว่ารุ่นที่เขาเพิ่มมาตอนนี้น่าจะเป็นหูฟังที่หลายๆคนน่าจะมีอยู่ติดกับตัวอยู่แล้วแหละ คิดว่าใช้ได้เพราะว่าเนี่ยกิฟก็มีเจ้า AirPods นะคะ ก็สามารถลองเล่นได้เหมือนกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้ดูนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะ พอเราเชื่อมนะคะ เราต้องตั้งค่าหูฟังของเราก่อน แล้วก็เข้าไปนี่ค่ะ ที่การตั้งค่าของมันนะคะ ให้มันมีการค้นหาอุปกรณ์ใหม่นะคะ อ่า และทีนี้เราก็ดูเลยค่ะว่าชื่ออุปกรณ์ไหนของเราขึ้นแล้วบ้าง อ่ะ อย่างตัวนี้นะคะ กิฟขึ้นว่า AirPods นะคะ ของเนรัญชลา สุดสวยเซ็กซี่น่ารักจุงเบย
น่ารักจุงเบย น่ารักจุงเบย
ก็กดเข้าไป กดบวกแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะทุกคน เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถเชื่อมหูฟังของเรากับ GoPro ได้แล้วค่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันนะคะ ถ่ายรูปเลยแล้วกัน ถ้างั้น โอเค เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ นะคะ และนี่นะคะคือเสียงที่ได้ยินจากหูฟัง AirPods นะคะ ที่เชื่อมเป็นไมค์กับเจ้า GoPro สิบสอง นะคะ อ่า ตัวนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินชัดแจ๋วไหมจ๊ะ เสียงเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาฟุตที่ได้จาก GoPro ไปลงให้ด้วยค่ะ โอเคนะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าใช้ถ่าย feel แบบ vlog ทั่วไปนี่ก็ไม่ติดเลยนะคะ กับเสียงที่ได้ออกมา feel เดินเที่ยวถ่ายกับเพื่อนก็ยังเก็บได้ทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะ พอมันเพิ่มฟีเจอร์นี้มากิบว่ากิบชอบมากๆค่ะ แต่กับการถ่ายรูปค่ะ ถ้าเป็นภาพจากกล้อง GoPro ตัวนี้ที่ได้มานะคะ อาจจะมีในเรื่องของความ real ๆเลยอะแต่เอาไปแต่งสีแต่งแบบให้มันดูแบบ smooth ขึ้นอะไรแบบนี้ได้ต่อนะคะ ภาพที่ได้ออกมาอาจจะแบบไม่ได้แบบโอ้โหสวยจึ้งตั้งแต่หลังกล้อง แต่ว่าเราสามารถนำไฟล์เนี่ยค่ะไปแต่งต่อได้ มาที่ของใหม่ของเขาค่ะรอบนี้คืออุปกรณ์เสริม Max Lens Mod สองจุดศูนย์ มาด้วยค่ะ ที่ให้เราถ่ายรูปเก็บมุมมองได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศา เป็นเหมือนมุมมองของ พี โอ วี ได้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วมันจะมีความกว้างให้เราเลือกถึง สาม แบบด้วยกันเลยคือ หนึ่ง ค่ะ Max Wide Max Super View และ Max Hyper View ค่ะ ถ้าเทียบกับเลนส์ wide ของเลนส์กล้องปกติเนี่ย คือจากที่เก็บได้กว้างก็คือจะกว้างขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าถ้าใช้เลนส์ Max แล้วเนี่ย ภาพมันจะมีความ Fish Eye มากๆเลย ซึ่งเจ้าฟีเจอร์นี้นะคะ น่าจะเหมาะกับสาย Adventure สุดๆไปเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวกิฟขออนุญาตลองใส่ให้ทุกคนดูนะคะว่าใส่เจ้าแบบของเล่นเสริมของเขาเข้าไปแล้วมันจะมีความเป็นยังไงบ้างจะดูดือแค่ไหน นี่นะคะ หลังจากที่เราถอดเลนส์เก่าของมันออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ประกอบเลนส์ใหม่เข้าไปเลยค่ะ เนี่ยดูไม่ยากนะสำหรับมือใหม่หัดประกอบก็ดูเจ้าตัวน็อตนี้เลยแบบนี้เข้าไปที่แง่งของมันนะคะปุ๊บหมุนให้มันเข้าที่ ปั๊บแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลย หมุนทีสองทีได้ละ หลังจากนั้นนะคะใส่เลนส์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดโหมด Max Lens กันค่ะ อ่าจาก off ก็กลายเป็น on เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ทำการถ่ายได้เลยอุ้ยทุกคนมันวายแบบวายยิ่งกว่า วายชุบแป้งทอด วายเกินเรื่องเกินราวนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ดูนะคะว่ามันจะวายแค่ไหนกับเจ้าตัวนี้นะคะ
Drips on your phone. I always
อุ๊ย น่ารัก มีความแขนยาว มีความวายยิ่งกว่า ใครที่เป็นสาย adventure น่าจะชอบจริงๆ เพราะว่ามันเห็นอบองค์รวม overall แบบหมดเลยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าใครที่แบบปกติใช้แล้วมันอาจจะรู้สึกวืดวืดปวดหัวบ้างนิดหน่อยนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการกันสั่นค่ะ เขาก็มีปรับให้มันดีขึ้นค่ะ เป็น Hyper Smooth หกจุดศูนย์ ค่ะ รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็น ห้าจุดศูนย์ ซึ่งถ้ามองค่ะจากที่ถ่ายมาแล้วเนี่ย มองด้วยตาเปล่าอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่นักค่ะ แต่ถ้าลองเอามาเปรียบเทียบเปิดปิดก็จะเห็นได้เลยว่ามัน smooth ขึ้นสมชื่อโหมดของมันจริงๆค่ะ โหมดกันสั่นเนี่ยค่ะ สาย vlogger สายเดินทางนี่ได้ใช้บ่อยแน่นอน เพราะว่าเวลาเราใช้เนาะ ถ้าไม่ใช่ GoPro ที่แบบมันไม่ได้กันสั่น มันจะแบบมึนหัวเวลาเอาไปตัดต่อนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็มีของใหม่เป็นการถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ซึ่งก็จะช่วยให้วิดีโอของเรานะคะที่ถ่ายมาดูมีสีสันชัดขึ้น exposure มากขึ้น ของใหม่อีกอย่างสำหรับ post production น่าจะต้อง love มากๆค่ะ เขามีฟีเจอร์ที่ช่วย sync เวลาตอนถ่ายมาให้ด้วยนะคะ คือเอามา time sync ได้ในแอป Quik ค่ะ สำหรับมืออาชีพก็เอาไปทำ time code ใน Premiere Pro หรือว่าโปรแกรมตัดต่ออื่นๆได้เลยค่ะ มาที่เรื่องสำคัญอีกเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ตอนนี้แบตเตอรี่เขานะคะเปลี่ยนมาเป็นแถบสีขาวแบบนี้แล้วค่ะ ซึ่งเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นแถบสีขาวแบบนี้ตั้งแต่รุ่น สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นแถบสีฟ้านั่นเองค่ะ รอบนี้ค่ะเขาบอกว่าใช้แบตเตอรี่ขนาดเดิม แต่มีประสิทธิภาพการใช้งานถ่ายได้นานขึ้นค่ะ แต่จะต่างกันแค่ไหนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะเอากล้องสองตัวนี้ค่ะ ไปไว้ในที่เย็นแบบตู้เย็นกันดูค่ะ
ลองถ่ายไปโดยประมาณ สิบ นาที อย่างที่เห็นว่าแบตก็ลดไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นค่ะ แต่ตัวรุ่น สิบสอง ก็มีแบตมากกว่าอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ราคา GoPro Hero สิบสอง ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ คือราคาสตาร์ทเนี่ยจะสูงขึ้นมานิดนึง และถ้าอยากได้ภาพแบบ Max Lens Mod สองจุดศูนย์ แบบที่น้องกิฟถ่ายนะคะ ก็ต้องซื้อเลนส์แยกนะจ๊ะ ราคาเลนส์แยกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ส่วนตัวนะคะกิฟแนะนำว่าใครเนี่ยที่มี GoPro รุ่นแบบก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สิบ หรือ สิบเอ็ด อยู่แล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องซื้อใหม่ในตัว สิบสอง ก็ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถซื้ออุปกรณ์เสริมได้นะคะ อย่างเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นั่นเองค่ะ หรือว่าแบตเตอรี่ใหม่มาใช้ได้ค่ะ ส่วนใครนะที่อยากแบบโหอยากมี GoPro ตัวแรกกิฟแนะนำนะคะว่าก็เล่นเจ้าตัว GoPro สิบสอง ตัวนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลย มีภาพสวยๆใช้ มีแบตเตอรี่อึดๆแบบนี้ใช้ แล้วก็มีแบบฟีจงฟีเจอร์ที่เราสามารถใช้เพื่อความสะดวกของเราได้นั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ กิฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไหนยิ้มซิจะถ่ายรูปสักหนึ่งรูป เปิดก่อน ใส่รูปตัวเอง วิดีโออีก เห็นไหมบอกแล้วว่าเลื่อนดีๆ ดูโหมดดีๆ เดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะจ๊ะหนูๆ